เก็บออกเก็บอันนี้เก็บหมดแล้ว
ใช่แล้วอันนี้
ไฟฉายส่องครับ อ๋อมันตู้ปิดอะครับมันไม่เห็นข้างหน้าใช่ไหม ต้องส่อง อันนี้คือตรงไหนครับ ใกล้ๆกันใช่ไหม ไม่รู้หลายตู้กันเนาะ เนาะเป็นหมื่นเนาะ ต้องหลายตู้อะ
ต่อก็หลายพัน ตู้ข้างในก็ยก
เอายกทั้งตู้เลยมีแบบยกไปทั้งตู้ได้ไหม อ๋อแสดงว่าเปิด เลื่อน กรอบไปหมดด้วย นี่ที่เอวผูกถุง ล็อก เห็นมั้ยเนี่ย ค่อยไถกลัวเครื่องเสียงดังเนาะ ติดเครื่องแล้ว โมงครับที่คนงานมาทำงานนะครับ
6:30
6:30ก็
6:30
มาเหมือนกับมาตรวจตาความเรียบร้อยของวัดตามปกติ
ใช่ใช่เขามาทำความสะอาดในวัดเนี่ยเขาก็ไปเห็นว่าไอ้ตู้ลังต่อนี่ถูกงัด
อ๋อ
ตอนเช้า
ตรงนั้น สักประมาณกี่ตู้ได้ครับตรงถ้ำ
ตรงถ้ำน่ะห้าตู้
5 ตู้
ห้าตู้
แล้วรวมๆจุดอื่นทั้งหมดประมาณกี่ตู้ครับที่โดนงัดนะครับหลวงพ่อ 10 เป็น
เกือบ 10ตู้
เป็นประมาณ10 ตู้นะครับ
10 ตู้
คนร้ายเป็นผู้ชายผู้หญิงครับหลวงพ่อครับ
ผู้ชาย
ก็ดูท่าทางใจเย็นนะฮะ
ปกติแล้วในตู้ที่เรา รับบริจาคแล้วเราจะเก็บอาทิตย์ละกี่ครั้งครับหรือทุกวัน
ถ้าด้านนอกเนี่ยจะเก็บอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้า
ในถ้ำครับ
ในถ้ำเนี่ยเดือนหนึ่งจะเก็บครั้งหนึ่ง
น่าจะมีเป็นหมื่นนะ
อ๋อก็
เพราะตะกี้ดูในกล้องวงจรปิดเป็นก้อน
ใช่เป็นถุงอ่ะเอาไปเป็นถุง
ความเสียหายน่าจะอยู่ประมาณละกี่บาทครับ ที่คนร้ายได้ไปในครั้งเนี้ย
มันก็คาดไม่ได้อ่ะเพราะว่า เราไม่ได้เช็คตรงนั้น
อืม
ละเอียดถี่ถ้วน
หมาแมวอะไรโดนวางยาด้วยไหมครับหรือไม่โดน
อ๋อไม่มี
เออ
การวางยา
เขาก็เดินผ่านหมาผ่านแมว
<laughs> หมาไม่เห่า
หมามันไม่เห่า